โยโยโยบ่าย 2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 ครับฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์นะครับเชลบอลอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกโรเวอร์ทีมจ่าฝูงครับเชลบอล27 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ไป 4 เกมล่าสุด บุกเสมอคอกซิตี้มา 1-1 นะครับคุมทีมโดยเดเมียนดับอดีตนักเตะของเชลซีนะครับแล้วก็ทีมชาติเวลส์ครับตัวหลักๆชุดนี้ก็พวกคาเมรอนเลวิกเกมรับตรงกลางก็มาร์คคอยกับเคอร์แม็กอินรอยมีจอห์นโอซูลิแวนนะครับคู่หน้าเป็นจอห์นมาสันกับแฮร์รี่วูดครับยืนคู่กองหน้า
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่แชมร็อกนำจ่าฝูง 36 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 3 เกมล่าสุด เปิดบ้านเสมอเกาเวมา 0-0 นะครับสตีเฟนแบรดลีย์กุนซือครับมีแมทเชลฮิลเล่คุมเกมรับตรงกลางอารอนแม็กเนิฟดานิเอลแกรนแจ็คเบิร์นนะครับคู่หน้าก็เป็นมิเชลนูนันกับเกรแฮมบูเก้ครับเจอกันมานัดแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านแชมร็อกคู่นี้ก่อนเกมเขามองแชมร็อกบุกมาเหลื่อมนิดๆแม่แต่ว่าเชลบอลทำให้เห็นว่าเวลาเจอแชมร็อกมักจะทำได้ดีครับยิ่งแชมร็อกอาจจะเล่นได้ดีเวลาเล่นในบ้านแต่เยือนก็ยังมีสะดุดให้เห็นนะครับมีสะดุดมีเสมอมีแพ้อย่างเงี้ยน่าวัดใจเชลบอลซื้อ 2 มุมในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์เชลบอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย